สวัสดีครับพบกับ Mengkhong Gamer คนนี้คนเดิมอีกครั้งนะผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Thunder Tier One นะครับเกมแนว Tactical ซ่อนเร้นลอดเร้นทำภารกิจช่วยเหลือตัวประกันนะครับโอเคครับยังไงก็ฝาก Subscribe กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับไปลุยกันเลยดีกว่า
จริงถ้าเกิดโดนเจอต้องรีบเก็บมันให้ได้
เราเคลียร์ข้างนอกก่อนไหมหรือว่าไงดี รอบบ้าน
มันต้องเก็บตรงนี้ก่อนจะดี
โอ้ตรงนี้โอ้โหคุณมี3ตัว ทางซ้าย3 ตัวเลย
ตรงนี้ ผมเก็บตรงนี้ไป 3คนแล้วเนี่ย
ทางแยก นะ ให้ผมเก็บปะล่ะ
ผมเก็บศพ ผมเอาศพมันหลบก่อนเดี๋ยว
ผมโชว์เก็บ3ก็ได้คุณ
มีแรงสังหรณ์ว่าเดี๋ยวจะวอย
มี3ตัว ไม่ได้ยิงติด โอ้2ตัวเหี้ย ผมโดนแล้วคุณ
อีอย่างของคุณเนี่ย วอยไปเนี่ย
เออ
mengkhong
คุณเป็น10 <laughs> ผมมาดูกำลังมันตรงนี้มันเยอะเหลือเกิน
คลิกที่ผมมันจะแท็กแล้ว
บูน เรียบร้อยคุณแม่งกากว่ะ พาไม่ได้จริง
มันไม่พาราจริง
เอาไงแผนเดิมไหม
แผนเดิมที่เดิม รอบนี้ถ้าพลาดเดี๋ยวไปเดทก่อน
ผมส่องให้
ผมเห็นละ
ตก2ตัว
ยิงเลยไหมให้ผมยิงเลยไหม
คุณยิงได้ปะล่ะ
ผมยิงนะเหมือนเดิมนะ
โอเค
เหมือนเดิมเอ้ยมีตัวมาเดี๋ยวมีตัวมาเยอะมีตัวมาเยอะ
มันลูปมัน
ใช่ อันนึงต้องลองเดินไปก่อนอีกตัวสองตัวกำลังเดินไป โอเค
คุณมันเห็นแล้ว
อืม ไม่ได้วะ
เก็บละ โอเคเก็บ เหมือนเอง หมดเปล่าวะ
น่ารู้สึกมันเหลืออีกตัวหนึ่งไงไม่รู้
ใช่ใช่ เจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไง
โอเค
เอาไงดีวะ
แต่มันคงไม่มี
มันต้องไป
ใคร
มีเสียงได้ยินเสียง ยังไม่รู้ มันอยู่นอกบ้านมันอยู่นอกกำแพง
คุณระวังนะ
อยู่
นี่ปะ คุณ
อยู่
เก็บศพ
ไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้วขนาดนี้หัวมันแล้ว
หน้าบ้านตัว เก็บคุณ
นะ ไม่เห็นผมไม่เห็น เห็นละ
โอเค
ตายละ
มันอยู่ชั้นสองอยู่ข้างใน
ไม่
เคลียร์ รู้ตัวเปล่าวะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Empty เฮ้ยรถเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคุณรถบ้านยิง
อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนรถตรงไหน
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน อเลสออกมาด้วยอเลสเราทำไงกับมันมันกำลังขึ้นรถคุณ
ผมสั่งให้มันนิ่งแล้วสั่งมันนิ่งแล้ว อีกตัวมี mengkhong อย่าล้ม
โอเคเก็บ
มีโอ้ผมล้ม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  อ้าว
รีไวอยู่
แล้วคุณไปยิงโดน
ไม่โดน
คุณยิงโดนนั่นเหรอ
ไม่โดนตายได้ไง
มันตายไปแล้วมันตายไปแล้ว
ไอ้ห่า
มันตายไปแล้ว ตายแล้ว
เฮ้ยตายได้ไงวะ จบเลยปะเนี่ยหรือว่า mission ได้คะแนนน้อย
โอ้โอ้โอ้
คุณโดนจากหน้าต่าง
ใช่มีตัวในหน้าต่างอยู่
ไม่ คือ ไม่ fail อะแต่ก็ มันให้เรา evac เลยคุณ 0.65 น่ะเห็นปะ มันเรา
เอ้ยเออ
ไป
ไปไปอยู่แบบไป
กำขี้ดีกำตดไป <laughs> ปีนได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อีแว็ก55 เมตร
ไอตัวนั้นนะ
นี่หนึ่ง
มีอีกตัว
สองตัวสามตัว เยอะ โอ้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 
mengkhong หลบก่อน ผมกระสุนหมด
โอ้ย เออ
ที่ไหนวะ
นั่นไง
โอ้อะล้ม mengkhong
คุณนี่อะไรของคุณวะ
ไอ้กอดอยู่
I got you in my side หมดยังวะเนี่ย evac คือมึงให้กูมา evac อะไรแถวนี้วะเนี่ย โอเค evac ในตลาด
ให้ป้องกัน 2 minute mengkhong
ปาด เดี๋ยว ป้องกันตลาดเนี่ยนะ หาที่ก่อนคุณ
อยู่ตรงไหนดีวะเนี่ย
ตรงนี้แล้วกันมีอะไรเรียกร้องนะดังๆเลย
โอ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว
จะมาจากทางไหนวะโอ้มาแล้วตีน
ข้างหลัง
คุณมันมาจากทางนี้ไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้ เสือกมาอยู่ตรงนี้เป็น
mengkhong คิวแอคชั่น
ตรงนี้แม่งสปอนอีก
มันน่ากระตุกมากเลยมัน
มันไม่น่าจะเกี่ยวอ่ะ
เข้าทางไหน
แผนเรา เราไปทางซ้ายเหมือนเดิมดีกว่า
ข้างหน้าเหมือนเดิม เออ
ตอนแรกก็ไปทางซ้ายครับที่ไปเคลียร์เยอะๆเดี๋ยวก่อนนะคุณ
ใช่ นี่ไง
ผมโอเคแป๊บผมวิ่งโอ้
มาละ คุณ ธรรมดาคุณปีนเข้าไปทางนั้นไม่ใช่เหรอวะธรรมดาคุณปีนเข้าไปข้างหลังไม่ใช่เหรอ
เออว่ะลืม แป๊บผมจะไปเผยออร่า ปีนสิพ่
ผมรอยิงอยู่นะครับ
อย่อครับย่อ แต่ผมจะ
ผมรอยิงอยู่นะครับ
รอเก็บสแปร์เวลาคุณพลาด
มีมาสองตัวแล้วว่ะแป๊บนึงนะ
นั่นแหละ3 5 ตัว
สามตัวเดี๋ยว
5ตัวทั้งหมดคุณ
ดูแล้วผมมองเห็นอยู่ หก หกแล้วมั้งนะเดี๋ยว
ใช่2ตัวหน้า
โอเคผมยิงสองตัวนี้นะ
โอเค
สองตัวนี้แล้วนะ
เอาเลยคุณเลย
คุณยิงตัวซ้ายได้ไหม
ได้เอายัง
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม ไม่ตายอะคุณ เอาผมคิวละ
มาแล้ว
น่าจะมาเจอศพนะ
ใช่เตรียม จะไปแบกศพไปละ
อ่ะผมยิงนะ
เอาเลยคุณโอเคเห็นใช่ไหม
ตัวหนึ่ง ข้างหน้าคุณน่าจะมีอีกแต่ผมมุมผมยิงไม่ได้
ไม่เห็นแล้วนะมุมผมเปิดแต่ยังไม่มาแล้วสองตัว3โอเคดาว
โอเคยังไม่วอ
ย
ยังไม่วอั
ง
Loading.
ไป ข้างหน้าเลยเนาะ
อันนึงนะเดี๋ยว ไปเคลียร์ซ้ายซ้ายไกลก่อนไหม
ได้ไป ตรงถนนเหรอหรือว่าไง
ซ้ายข้างนอกซ้ายข้างนอกซ้ายตรงถนนอ่ะเออ
โอเคแต่ว่ามีทางหลบทางเดียวกับหลังรถแค่นั้นเอง คุณจะอยู่หลัง barrier ไหม คุณน่าจะมุมดีกว่า
ผมเข้าไปตรงรถ ผมส่องผมเอา scope ส่องไกลๆอยู่จะได้มองเห็น ตัวนี้ เห็นนู้นหนึ่งตัว
เห็นไหม
เห็นละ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 
กี่ตัววะ โอ้ โอเคเราจะไปตลาดไหมคุณ
มันเดินเข้าไปว่ะ
ไม่ได้วะ
ลาดไหน
ตลาดซ้าย
ไอ้ที่ เออมันมีตัวนี้เปล่าวะได้นะจริงๆแล้วตรงนี้หลบได้อยู่คุณเอียงมาทางผม
ใช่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  คุณ
ไอ้เหี้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อ้าวเหี้ยมีข้างหลังด้วยเหรอเนี่ย
ตลาด
ตลาดเลยตายเลยเหี้ย
คุณตายเลยอะไรวันนี้ ไม่ได้ชุบเลย อะไรของคุณวะ โอเคเดี๋ยวผมไป
มันมีสองตัวคุณเก็บหมดยังเนี่ย
เก็บหมดแล้วผมไป บูล้างผ่านให้แป๊บ คุณอะไรเนี้ยตายกลางตลาดดูตลาดที่นี่
คุณแม่งล่อซื้อผมนี่วะ
ดูกัน
เฮ้ยมันจะเดินมันจะเจอศพแล้ว mengkhong มันเดินมาบนถนนอ๋อไม่ไม่ไม่หยุดเดินละ
โอเคดูว่า
เอามันเดินต่อว่ะ mengkhong มันจะเจอศพแล้ว มันกลับ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
วนกลับเข้าไปละ คุณแม่งล่อซื้อผมนี่วะ
คุณแม่ง
คุณเนี่ย
มีปาดคอป่ะ
คุณล่อซื้อผมจะชัดเลย
เดี๋ยวผมจะลองไปกระย่องย่องแล้วเอาบั้นท้ายปืนกระแทกมันดูได้ป่าวะ
ได้เลยเหรอวะ
เออก็มันมีรี่
ไม่ได้มัน ไม่มันมีแต่ให้กดนั่นไม่เหรอมันมีแต่ให้กดแบบกดยกมือ
มันมี
อะไรอย่างงี้ ไอ้มันมาทางซ้ายคุณว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสองตัว
สองตัวว่ะ มันไม่ได้ป่าวะ คุณจะยังไงวะคุณต้องจุกถังทางขวา
อยากข้ามอยากไอ้นี่มันว่ะฆ่าได้อยากกระไอ้นี่มัน
คิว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 
ติดอะไรวะ
น่าจะหมดนอกบ้านแล้วมั้ง
ตรงเนี้ยเหลือตรงนี้แหละ
ไม่มีมันคือตัวเมื่อกี้เดินวนอ๋อมีตัวหนึ่ง
นั่นแหละนั่นแหละ ผมจะลองไป melee attack มัน
มันเดินอะ ได้ไหม
<laughs>
เอ้ยตายเลยเหรอเนี่ย
สลบ สลบแล้วคุณ
ผมว่าคุณไปอ้อมเข้าหลังบ้านดีกว่านะไอ้ทางที่เราเคยเข้าจำได้ไหมที่
เออ ได้ได้แต่ผมลอง
ทางนี้ทางนี้มันไม่น่า จำได้ว่าแม่งมันคุณเปิดประตูเข้าไปแล้วคุณไม่ต้องส่องแล้ว
ใช่ใช่ มีประตูให้กูเข้าป่าวะ คุณตายตรงไหนวะ
ต้องขึ้นชั้นสองต้องขึ้นชั้นสองคุณต้องขึ้นชั้นสอง
ผมแอบก่อนคุณ
ชั้นสอง มันมีเดินมาเหรอ
ไม่รู้ผลอ่ะผม survey ให้ก่อนละกัน แต่ผมว่าผมคงไม่รอดหรอกอาเลส
เดินตรงไปเลี้ยวขวา ตรงไปฮอลเวย์เลี้ยวขวามีบันไดขึ้น
มีตัวนึง
คุณต้องแอบ ปีนกำแพงยิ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 ง สวย อ่ะข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีเสียงข้างหลังเสียงวิ่งมาจากข้างหลังข้างหลังไม่คล่อง
ขึ้นก่อนยิ้มเห็นแล้ววะ มันวิ่งแล้วนี่
ไหนวิ่งวะยัง
เฮ้ยเฮ้ยเสียงวิ่งเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
มัน what was that sound มันวิ่งมันจะวิ่งมันวิ่งหาเสียงอยู่ข้างล่างอ่ะ
ข้างบนเสียงอยู่ข้างบนข้างบนข้างบนมันวิ่งอยู่ข้างบน
เอาละ
คุณแม่งหลอนผม
Did you hear that?
ใช่ใช่ใช่แนววิ่งอยู่ข้างบนอะ
ยิง ไอตัวประกันอยู่ไอตัวที่ต้องจับอยู่ไหนวะ
9 เมตร
ไม่มันอยู่ชั้นมันแค่เขียนไว้ชั้นนี้ใช่ไหมคุณอย่าลืมกดให้มันยกมือนะแล้วจับ
เออ กดอะไรวะ control อ่ะ
ตัว C เออ control control control
ได้ได้หน้าตาเป็นไงวะคุณ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
จริงผมไม่อยากจะจบเกมนี้เลยเนี่ยคุณไม่ผ่านสงสารคุณ ผมวิ่งมา survey เฉย
เอาจบได้ก็จบครับ
ไม่จบหรอกสงสารคุณ
เพราะมันอยู่ห้องข้างบนมากกว่ามันเปิดประตูมา
ไป
เดี๋ยวมันแอบในห้องน้ำวะ
ห้องนี้เหรอ
ใช่ ห้องนอน แรก
ไม่มีคนอยู่
ไม่มีจริงแล้วมันวิ่งหนีออกไปแล้วไม่หรอกผมไม่อยู่ต้องอยู่ห้อง สักห้องอาจจะห้องที่ยังไม่เปิดประตูก็ได้ห้อง ห้องนั้นน่ะที่ยังไม่เปิดประตูอะ
ห้องนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้องเนี้ยห้องเนี้ยประตูไม่เปิด
มีคนอยู่เปล่า เฮีย
ไม่กดให้มันนั่นกดให้มันนั่นมันย่อย arrest เลย arrest เลย
เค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 เอเลสละ
มันยอมละ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
กดอะไรวะ
ชาเก็ต
F retain
F แบกมันไปทำอะไรวะมันให้กดยังไง escort คุณให้ escort
escort กด F ไง
เอออันนี้อะไรลากไปคุณอย่าทำมันตายนะ เดินออกครับออกครับออกครับลากไปครับ ลากครับ
ไป evac 0772
ไปตลาดครับ ไปตลาดครับตลาดที่เราตายกันหุ่นรอบที่แล้วฮะ
ตายห่าแล้ว ออกหน้าบ้านจะ work ไหมวะคงไม่มีใครมาแล้วมั้งเราเคลียร์หมดแล้ว
ไหน มันมาตอน evac นี่ มาตอนเลิก evac ไงคุณ reload ไปก่อนไหม
นี่โล่งแล้วก็เข้าตลาดก็จบปะหรือว่ามันก็มา
ไม่จบก็เดี๋ยวมันมาไงรอบที่แล้วพอเริ่ม evac ก็ต้อง hold position ไง
ตายหา
คุณก็ต้องเอาเนี่ย คุณก็ต้องเอามันไปแอบเอามันไปปล่อยไว้ได้ไหมในมุม
นี่ไงรถมารับแล้วคุณ get in จบแล้ว
ไม่โกงอ่ะ
คราวที่แล้วเรา mission fail ไอ้บ้านนี้มันตายไงคุณ
ทำไมคุณจบคนเดียวอ่ะ
<laughs> ผมบอก
คุณเอาผมมาล่อกระสุนนี่หว่า
อะไรวะคุณไปอีกรอบมาได้ปะ
ไม่เอาไม่เอาไปเลย ผ่านก็คือผ่าน
easy ว่ะคุณ
คุณแม่งเอาผมไปล่อกระสุนนี่เองรอให้ผมเดินนำไปตลาดคุณนะ
<laughs>